ทีมข่าวของเราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับหนึ่งในหญิงสาวที่ถูกอ้างว่าทางรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนนี้เนี่ยได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศเธอนะครับบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะครับย้อนหลังกลับไปเนี่ยหลายปีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยถูกข่มขู่ว่าไม่ให้ไปแจ้งความครับเพราะว่าไม่สามารถเอาผิดกับเขาได้จริงๆ ผู้เสียหายคนนี้หลังจากที่เกิดเหตุนะครับเธอถึงขั้นว่า ไม่กล้าสู้สังคมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าแถมยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่ารู้จักกับนักการเมืองคนนี้ในงานอีเวนต์ของพรรคครับยืนยันว่าฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาทำทีท่าจีบนี่แหละ แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเธอมีแฟนแล้วนะครับจนกระทั่งในวันเกิดเหตุ ฝ่ายชายคนนี้เนี่ยก็นัดไปทานข้าวที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิทแต่ว่าพอทานข้าวเสร็จก็อ้างว่า ลืมของไว้ที่ห้องพักที่เพนท์เฮาส์นะครับก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตพาเธอเนี่ยไปที่เพนท์เฮาส์แล้วกันเธอคิดว่าอ๋อเพนท์เฮาส์นั้นอยู่ย่านสุขุมวิทน่าจะเป็นทางสำนักงาน
อืม
นะครับก็เลยยอมไปด้วยครับ ปรากฏว่าพอไปถึงเพนท์เฮาส์ที่ว่าเนี่ยหรือว่าห้องสูทห้องชุดที่เป็นห้องลึกลับเนี่ยนะครับก็ถูกฝ่ายชายคนนี้ผลักเข้าไปในห้องนอนแล้วจากนั้นก็ล็อกห้องแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเธอนะครับเธอบอกว่าเธอพยายามร้องกรีดร้องเลยนะครับแล้วก็แกล้งทำเป็นชักเนี่ยอ้างว่ามีประจำเดือนอยู่
อืม
มีการอ้างสารพัดสารเพหลายอย่างนะครับแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่หยุดฮะ
อืม
แล้วก็มีการใช้คำพูดว่ายอมเถอะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะซื้อรถซื้อของให้และเดี๋ยวหลังจากนี้จะเลี้ยงดูด้วย
อืม ครับ
นี่นะครับหลังจากเกิดเหตุไป ฝ่ายชายก็ข่มขู่ครับออกมาพูดจาว่าตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกเรื่องนี้เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีหรอกครับก็คิดว่าแจ้งไปก็คงไม่ได้ความอะไรหรอก
ก็เลยไม่กล้า อืม
เพราะว่าพ่อเนี่ยใหญ่และตัวเองก็น่าจะมีแบ็คดีเนี่ยนะครับ หลังจากเกิดเหตุเธอบอกว่า อยู่กับความทุกข์ทรมานตรงนั้นเนี่ยจนกระทั่งเธอเป็นโรคซึมเศร้าจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลังจากเกิดเหตุไปมันดูไร้ค่ายังไงก็ไม่รู้ลองไปฟังเสียงกันดูครับ
อืม
เขาขู่ว่าตำรวจจะมาช่วยอะไรเธอได้เธอรู้ไหมพ่อฉันเป็นใคร ใครจะไปเชื่อเธอ ลืมมันไปซะ ลืมมันไปไม่ได้ลืมถึงขั้นว่าแบบลืมนะก็แค่แบบเออช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีชีวิตใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็โฟกัส แต่โชคดีที่ว่าสามีเข้าใจแม่เข้าใจทุกคนรอบตัวเราเขาเข้าใจ
ที่ต้องมีขออนุญาตคุณผู้ชมในการบิดเสียงหน่อยเนี่ยเพราะว่าเพื่อปกป้องผู้ที่เข้ามาแจ้งความเพราะว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
ครับ อืม อืมอ่ะก็เป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์
นะครับ นะครับ
เอาทีนี้เนี่ยจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงเย็น อีกรอบหนึ่งฮะนี่ฮะทนายสิทธา ก็เดินทางไปที่สน.ลุมพินีอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้พาเหยื่ออีกคนมาแจ้งความ เหยื่อคนนี้ คุณแอนนาหทัยรัตน์ครับ ภรรยาของไฮโซลูกนัด ภรรยาของนายธนัทธนากิจอำนวยครับ คุณแอนนาเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2564 ได้นัดคุยเรื่องงานกับนักการเมืองคนดังกล่าวเนี่ยช่วงกลางวันนะครับกลางวันเลยนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งฝ่ายชายอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของร้านครับแล้วก็บอกว่ามีออฟฟิศเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับร้าน แต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยนะครับ กลับเป็นคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิท 33 หลังจากนั้นครับ ปรากฏว่าลักษณะเดียวกันกับผู้เสียหายรายแรกที่พี่บ๊อบเล่าให้ฟังเลยครับ คือหลังจากนั้นพอไปถึงฝ่ายชายก็ล็อกประตูห้องแล้วก็ขืนใจเธอบอกว่าพยายามที่จะขัดขืนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนที่ปักใจเชื่อจนโดนหลอกเพราะนักการเมืองคนดังกล่าวเนี่ยขายฝันครับ
ครับ
มาหลอกล่อเรื่องธุรกิจมาพูดจาหวานล้อมเรื่องธุรกิจ และสุดท้ายที่ยอมออกมาเปิดเผยตัวตนในวันนี้เนี่ย ก็เพื่อให้เหยื่อรายอื่นๆเนี่ยกล้าเหมือนเธอ กล้าที่จะออกมาเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้ครับ
สิ่งที่เขาพูดวันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นการคือเขาพร้อมต่อสู้ไม่ได้ทำแต่สิ่งที่เราเจอ มองว่าเขาเป็นคนโกหกไหมคะ
แอนมองว่าเขาเป็นคนที่สามารถทำทุกอย่างได้ ค่ะ
โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎ
โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายด้วยว่า มีแบ็ค ที่พร้อมจะเคลียร์ให้หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะมัน คือถ้าเกิดเขาไม่ได้มี อะไรแบบขนาดนั้นน่ะหนูคงเลือกที่จะไปแจ้งความตั้งแต่วันแรกซะด้วยซ้ำ
เนี่ยแหละครับหลายต่อหลายคนก็จะคิดแบบเธอเนี่ยแหละครับเหมือนกับคุณแอนนาเหมือนกันบอกว่า ไปแจ้งความแล้วมันจะ สามารถเอาผิดได้หรือเปล่าเพราะว่าแบ็คเนี่ยหรือว่าทั้งตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองแล้วก็คุณพ่อเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนใหญ่คนโตแล้วเป็น คนที่มีชื่อเสียง
ครับ
แล้วก็น่าจะมีคนรู้จักอยู่เยอะอาจจะให้การช่วยเหลือในเรื่องคดีนะก็เลยคิดว่าไปแจ้งความคงเอาผิดกันไม่ได้
คืออย่างหนึ่งพอไปแจ้งความแล้วเอาผิดไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันจะมีการมองว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอับอายเปล่าๆที่จะออกไปพูดที่จะออกไปบอก ก็เลือกก็ตัดสินใจที่จะไม่ดำเนินการอะไร
และที่สำคัญนักข่าวก็ถามนะครับว่าไอ้ห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรที่บอกว่าเข้าไปเหมือนกับสำนักงานเนี่ย
ครับ
แล้วก็เข้าไปเกิดเหตุเหมือนกันหลายต่อหลายคนบอกว่าเหมือนจะว่าทุกๆคนเนี่ยห้องนี้เลยแหละ
ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันเลยนะฮะลักษณะที่อธิบายมาแต่ละคนแต่ละคนนักข่าวก็อธิบายจากคนที่เคยเล่าให้เธอฟังก่อนหน้านี้คุณแอนนาบอกใช่แบบนั้นเลยแบบนั้นเลย
ครับ คือลักษณะบรรยากาศ
อีกด้านหนึ่งครับทางพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เข้าไปสอบสำนวนแล้วก็ติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าตำรวจเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้เสียหาย แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาด้วย ซึ่งหลังจากรับแจ้งความแล้วเนี่ยตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานไว้หมดเรียบร้อยนะครับ แล้วคดีนี้ตามที่ผู้เสียหายแจ้งความเนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ ดังนั้นครับการดำเนินคดีนี้ก็ต้องไปถึงที่สิ้นสุดแล้วครับ
ครับ
ส่วนด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็พูดถึงผู้เสียหายคนอื่นๆนะครับที่ทนายความเนี่ยได้ให้ข้อมูลมาแล้วก็บอกไปถึงผู้เสียหายนะครับบอกว่าหากมีความประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีก็ให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพยานหลักฐานสามารถเข้ามาแจ้งความในพื้นที่เกิดเหตุได้ครับ ส่วนผู้ถูกกล่าวหา ก็เดี๋ยวจะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่ถ้าจะไม่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกเพื่อให้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นทั้งฝากฝั่งของผู้เสียหายเองแล้วก็ผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยนะครับก็ต้องว่ากันไป
ครับ